สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็ มาดูหอยเชอรี่นะครับที่ผมเก็บมาจากคลองสาธารณะนะครับ คลองสาธารณะครับ เก็บมาปล่อยได้2คืนครับ <laughs> เริ่มวางไข่นะครับเพราะว่าเขาอยู่ในคลองสาธารณะนี่ มันหลายแห้งนะครับมันแออัดแห้งครับ แออัดแบบ เอามือลงไปกำกำหนึ่งนี่ได้มา4-5หน่วยเลยครับ ครับผมที่นี่ผมก็ได้เก็บมาทดลองเลี้ยง ใน กะละมังครับเฮ็ดให้มันเหมือนธรรมชาติแหน่จักหน่อยนะครับซึ่งผมเอาต้นเขาต้นหนึ่งมาครับ เขามาก้อนหนึ่งครับ เปิดน้ำใส่กะละมังกับบาปูนครับมีผักตบชวาครับ มีต้น พืชอิหยังกับบ่ฮู้กันครับเอามาใส่ในอ่าง ซึ่งใส่ต้นเขาลงไปนี่ มันสิเหมือนธรรมชาตินะครับเพราะว่า มันสิ ช่วยบ่ให้น้ำเน่าน้ำเสียง่ายนำครับ ที่ผมใส่ไปแล้ว แต่ว่าผักตบชวามันก็ ถือกัดกินไปจะเบิดแล้วครับ ผมได้มาหลายแห้งครับ ประมาณถุงหนึ่งครับเอา เวลาแป๊บเดียวครับเวลาบ่หลาย ส่วนมากก็จะมีแต่ลูกน้อยๆครับ นี่ครับมีแต่ซ้ำนี่ครับกับพวกน้อยๆจังซี่เขาอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบนี้ครับจากน้ำ เขาอยู่ที่น้ำแบบสกปรกแน่อยู่หรอกครับ ผมก็ไปหามา ก็ได้อยู่ครับ ได้มาปุ๊บผมก็บ่ได้พักหรอกครับผมก็ปล่อยลงใส่ น้ำเลยซึ่งน้ำที่ผมใส่เลี้ยงก็คือน้ำบาดาลนะครับดูดขึ้นมาแล้วก็ใส่กระมังนี้ แล้วปล่อยหอยลงเลยครับ มันก็บ่เกิดการนอกการหยังครับ เขาขึ้นมาข้างบนเขาอาจจะมาวางไข่ก็ได้ครับตัวนี้ ปล่อยเขาไป ถ้าเขาสิออกก็สร้างเขาครับ ก็สังเกตอยู่ห่างๆครับ เพื่อบ่เป็นการกวน มันหลายแห้งนะครับที่คลองสาธารณะครับ มันก็บ่น่ากินนะครับแต่ว่าเอามาเลี้ยงไว้ ให้มันออกแม่แพร่ลูกหลายๆนะครับสิเอาไปปล่อยใส่ กระชังนะครับซึ่งบ่ให้มันไปรบกวน พวกวัชพืชพวกเขาพวกอิหยังในนาเจ้าของนะครับนาคนอื่นนำนะครับ เลี้ยงใส่กระชังนะครับ นี่ครับในนี้หลายแห้งครับ อยู่กับธรรมชาติครับมื้อนี้ ผมเห็นในคลองธรรมชาติเขาเนาะ มันก็หลายแห้งนะครับก็เลยมาทดลองเบิ่งเพราะว่าซึ่งผมก็ เคยทดลองเลี้ยงมาแล้วนะครับ ฟักไข่ฟักหยังก็เคยฟักมาแล้ว หอยเชอรี่มี หลายๆรูปแบบครับ หรือว่ามันจะบ่แม่นหอยเชอรี่อันนี้ผมก็บ่แน่ใจนะครับมันคือเป็นลายๆแบบนี้ครับ ผมก็บ่เคยเห็นนะครับ ซึ่งเป็นลายๆ มีเยอะแยะเลยครับ ครับมื้อนี้มาทดลองให้ดูนะครับว่า หอยธรรมชาติซึ่งเราเอามาเลี้ยงนี่ มันก็ อยู่ใน การเลี้ยงดูของเรามันก็บ่ตายง่ายคือกันนะครับ เพราะว่าเขาเคยอยู่ที่แออัดกว่านี้นะครับ ก็มาให้เขาได้มี อาหารนะครับ มีพวกผักตบ มีพวก ต้นหญ้าต้นข้าวให้เขาได้ กัดได้กินนะครับ ได้เกาะครับต้นข้าวเขาก็สิเกาะแหน่กินแหน่จั่งซี้นะครับ นี่ครับหอยธรรมชาติครับ หอยธรรมชาติ สามารถนำมาเลี้ยงได้ครับ ใส่น้ำบาดาลได้เลยครับ ผมมาทดลองแล้วครับ มันบ่ตายนะครับ ครับมื้อนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ